สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวของเคเลน นักวิทยาศาสตร์หนุ่มผู้ติดอยู่ระหว่างสองโลก โลกที่เคยเป็น และโลกที่กลายพันธุ์ โลกที่ถูกกลืนกินด้วยมหันตภัยสีเทา และเงาของโครงการไคเมราที่คืบคลานเข้ามาทุกขณะ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปกับ จารึกแห่งผู้รอด The Survivor's Chronicle
ตอนที่ 5 สัญญาณจากสุสาน ความปลอดภัยเป็นสิ่งเร่งด่วนอย่างหนึ่ง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เคเลนได้สัมผัสกับความตื่นเต้นของการวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ แทนที่จะเป็นการดิ้นรนเพื่อวินาทีถัดไป ห้องปฏิบัติการชีวกลศาสตร์ได้กลายเป็นป้อมปราการของเขาอย่างสมบูรณ์ เขาได้ซ่อมแซมประตูหลักให้สามารถเปิดปิดจากภายในได้ มีเสบียงอาหารและน้ำที่คำนวณแล้วว่าเพียงพอสำหรับ 3 เดือน และที่สำคัญที่สุด เขามีแหล่งพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยชาร์จแผ่นข้อมูล และอุปกรณ์ต่างๆของเขาได้อย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ทว่าความปลอดภัยก็นำมาซึ่งระยะเวลา เวลาสำหรับการครุ่นคิด และความคิดของเขาก็หมกมุ่นอยู่กับภาพสุดท้ายที่ได้เห็นจากบันทึกของโดรน ภาพของฝูงกูที่กำลังอาละวาดก่อนวันสิ้นโลก มหันตภัยสีเทาไม่ได้เกิดจากสงคราม มันคือสาเหตุของสงคราม เขาท่องประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมาในหัวราวกับบทสวด มันเปลี่ยนทุกอย่างที่เขารู้จัก พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ มนุษยชาติไม่ได้ทำลายตนเอง แต่กำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากบางสิ่ง และได้พ่ายแพ้อย่างยับเยิน บันทึกที่เสียหายของโดรนเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของจิ๊กซอว์ เขาต้องการภาพที่ใหญ่กว่านี้ เขาต้องการข้อมูลที่ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในอุปกรณ์ปลายทาง แต่เป็นข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในหัวใจของมหาวิทยาลัย The Archive มันคือชื่อเล่นของศูนย์ข้อมูลกลางของมหาวิทยาลัยแพนเอเชีย ซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปใต้ดินหลายชั้นใต้ห้องสมุดหลัก มันถูกออกแบบให้เป็นหลุมหลบไฟทางข้อมูล สามารถทนทานต่อแผ่นดินไหว อุทกภัย หรือแม้แต่การโจมตีด้วยระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็ก หากมีที่ไหนที่ยังคงรักษาข้อมูลดิบจากช่วงเวลาก่อนการล่มสลายไว้ได้ ก็ต้องเป็นที่นั่น แต่การจะเข้าไปในนั้นก็แทบเป็นไปไม่ได้ ประตูทางเข้าหลักที่ห้องสมุดต้องใช้พลังงานมหาศาลในการเปิด และน่าจะถูกล็อกดาวน์อย่างถาวรไปแล้วด้วย เขาต้องการทางเข้าอื่น ทางลับ เคเลนเปิดแผนผังอาคารของมหาวิทยาลัยที่เก็บไว้ในแผนข้อมูลของพ่อ เขาไล่สายตาไปตามเครือข่ายสายเคเบิลและท่อต่างๆ และเขาก็พบมัน ท่อเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วสูง เส้นเลือดใหญ่ดิจิทัลที่เชื่อมต่อโดยตรงระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์กับ The Archive เพื่อส่งข้อมูลการวิจัยขนาดมหึมาโดยไม่ต้องผ่านเครือข่ายหลัก มันคือทางลัดสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และตอนนี้มันคือทางเข้าสำหรับผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว การค้นหาทางเข้าท่อเชื่อมต่อได้พาเคเลนลงสู่ชั้นใต้ดินของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่นี่เป็นโลกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความสว่างจากโลกภายนอกไม่สามารถส่องลงมาถึงได้ มีเพียงความมืดมิดอันเย็นเยียบและกลิ่นอับชื้นของเครื่องจักรที่ตายไปแล้วเท่านั้น เขาเปิดไฟแฉในแผ่นข้อมูล แสงสว่างเผยให้เห็นทางเดินที่ซับซ้อนราวกับเขวงกต ท่อขนาดต่างๆ และสายเคเบิลหนาทึบเกาะอยู่บนเพดาน และผนังราวกับเถาวัลย์โลหะ บนพื้นมีเห็ดราสีขาวซีดที่ไวต่อแสงงอกงามอยู่เป็นหย่อมๆ พวกมันจะหดตัวลงเล็กน้อยทุกครั้งที่แสงไฟของเขาสาดส่องผ่านไป แล้วเขาก็ได้ยินเสียงมัน เสียงขูดขีดเล็กๆ ที่ดังมาจากในผนัง เขาหยุดนิ่งและดับไฟลงทันที ในความมืด ประสาทสัมผัสของเขาเฉียบคมขึ้น เขากำแท่งเหล็กในมือไว้แน่น และรอ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่ฝูง พวกมัน จะทะลักออกมาจากช่องระบายอากาศที่ผุกร่อน Cable Crawler พวกมันคือสิ่งมีชีวิตคล้ายแมลงผสมตะขาบ ขนาดเท่าฝ่ามือ มีเปลือกแข็งสีดำม่านและขาเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วน ที่ทำให้มันเคลื่อนที่ด้วยรวดเร็วบนทุกพื้นผิว พวกมันไม่ได้แข็งแกร่ง แต่จำนวนของมันคือฝันร้าย เคเลนเปิดไฟแฉกขึ้นอีกครั้ง แสงสว่างทำให้ฝูง crawler ชะอักถอยกลับไปเล็กน้อย พวกมันกลัวแสง เขารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร เขาใช้ไฟฉายเป็นเกราะป้องกัน เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ทุกครั้งที่เขาเปิดไฟ มันก็ขัดกับกฎข้อที่ 3 พลังงานคือสัญญาณเรียกใจ เขาต้องใช้มันเป็นช่วงๆ เปิดเพื่อไล่พวกมัน แล้วรีบปิด และเคลื่อนที่ไปในความมืดให้เร็วที่สุด มันคือการเต้นรำอันน่าหวาดเสียวระหว่างแสงสว่างและความมืด หลังจากผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงที่ตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ เขาก็มาถึงปลายทาง ประตูเหล็กกล้าบานมหึมา ที่สลักคำว่า ทางเข้าท่อเชื่อมต่อข้อมูล D7 ประตูถูกล็อกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ตายไปแล้ว แต่ข้างๆกันนั้นมีแผงควบคุมสำหรับปลดล็อกด้วยมือ มันไม่ใช่กุญแจหรือคำแนะรหัส แต่เป็นปริศนา แผงควบคุมนั้นแสดงลำดับของกรดอะมิโนในสายโปรตีน และเว้นว่างลำดับสุดท้ายเอาไว้พร้อมกับคำใบ้สั้นๆว่า จุดเริ่มต้นของชีวิต และจุดจบของไคเมรา มันคือปริศนาที่ออกแบบมาเพื่อคัดกรองคนที่ไม่ใช่นักชีววิศวกรรมออกไป เคเลนเชื่อมต่อแผ่นข้อมูลของเขาเข้ากับแผงควบคุม เขาเปิดไฟล์วิจัยของพ่อขึ้น โปรแกรมไคเมรา เขาไล่อ่านสมการและแผนผังที่ซับซ้อนที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน และเขาก็พบมัน ลำดับพันธุกรรมสังเคราะห์ที่พ่อของเขาสร้างขึ้นเพื่อสกัดการจำลองตัวของมหันตภัยสีเทาในระดับเซลล์ มันคือลำดับกรดอะมิโนหยุดที่ดัดแปลงขึ้นมาโดยเฉพาะ เสียงขูดขีดของฝูงครอเลอร์ดังใกล้เข้ามาจากด้านหลัง เขาต้องรีบแล้ว เขาพิมพ์ลำดับกรดอะมิโน 3 ตัวสุดท้ายลงไป U A G เสียงกลไกทำงานดังขึ้น แผงควบคุมเปลี่ยนเป็นสีเขียว ประตูเหล็กกล้าบานมหึมาค่อยๆ เลื่อนเปิดออกอย่างเชื่องช้า เผยให้เห็นอุโมงค์ที่มืดมิดและปลอดเชื้ออยู่เบื้องหลัง The Archive คือสุสานแห่งยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง มันคือโถงขนาดมหึมาที่เย็นเยียบและเงียบสงัด มีเพียงเสียงฮัมเบาๆของระบบไฟฟ้าฉุกเฉินเท่านั้นที่ยังคงทำงานอยู่ ตู้เซิร์ฟเวอร์สูงท่วมหัวตั้งเรียงรายเป็นแถวยาวสุดลูกหูลูกตา ไฟสถานะสีเขียวและสีฟ้ากระพริบอย่างเชื่องช้าในความมืด ราวกับดวงดาวในกาแล็กซีที่ดับสูญไป เขาเดินไปตามทางเดินระหว่างตู้เซิร์ฟเวอร์ รู้สึกเหมือนเป็นนักโบราณคดีที่กำลังสำรวจสุสานของฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ เขาหา terminal หลักที่ยังทำงานอยู่ได้เครื่องหนึ่งและเชื่อมต่อแผ่นข้อมูลของเขาเข้าไป เขาเริ่มค้นหาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมไคเมราบันทึกการสื่อสารทางทหารหรือรายงานความปลอดภัยจากช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนการล่มสลาย ความผิดหวังถาโถมเข้ามาราวกับคลื่นยักษ์ ข้อมูลส่วนใหญ่ถูก encode ด้วยโปรโตคอลทางทหารระดับสูงสุดที่เขาไม่มีทางถอดได้ และข้อมูลที่เหลือก็ถูกลบไปโปรแกรมเผาทำลายที่ทำงานอัตโนมัติในวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ระบบจะล่ม มันคือทางตัน เขาทรุดลงนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดแรง ความหวังที่เคยมีเริ่มเลือนหายไป แต่แล้วแผ่นข้อมูลของเขาก็ส่งเสียงติ๊ดเบาๆ โปรแกรมวิเคราะห์สัญญาณของเขากำลังตรวจจับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ แต่มันคือสัญญาณที่กำลังออกอากาศอยู่ ณ วินาทีนี้ มันคือสัญญาณวิทยุคลื่นสั้นที่อ่อนมากและถูก encode อย่างแน่นหนา กำลังส่งชุดข้อมูลซ้ำไปซ้ำมาเป็นรูปแบบ มันคือสัญญาณขอความช่วยเหลืออัตโนมัติ หรือสัญญาณเตือนภัยบางอย่าง เคเลนพยายามระบุตำแหน่งของแหล่งกำเนิดสัญญาณ และข้อมูลที่ได้ก็ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ สัญญาณนั้นไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มันดังมาจากที่ไหนสักแห่ง ภายใน The Archive แห่งนี้ เขาตรวจสอบแผนผังของ The Archive อีกครั้ง สัญญาณนั้นมาจากชั้นที่ลึกที่สุด ลึกจนเขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ด้วย ชั้นใต้ดินระดับ 7 เขตกักกันทางชีวภาพ เคเลนเดินไปจนสุดทางเดินของโถงเซิร์ฟเวอร์และพบกับประตูที่ 3 ประตูที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าทุกบานที่เขาเคยเจอ บนนั้นมีสัญลักษณ์เตือนอันตรายทางชีวภาพสีเหลืองดำที่ซีดจาง แต่ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจน เขายืนอยู่ที่ทางแยกแห่งการตัดสินใจ เขาสามารถกลับขึ้นไปพร้อมกับความปลอดภัยและเสบียงที่เขามี หรือเสี่ยงชีวิตเดินเข้าไปในเขตกักกันทางชีวภาพที่อันตรายที่สุด เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังสัญญาณปริศนานี้ สัญญาณนั้นอาจนำไปสู่ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ หรืออาจนำไปสู่ใจกลางของมหันตภัยที่ทำลายโลกทั้งใบ เขาเปิดจารึกของผู้รอดชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง บันทึกข้อความสุดท้ายของวัน ที่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเขา บันทึกวันที่ 12 โลกที่ตายไปแล้วกำลังพูดกับฉัน ตอนนี้ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ว่า มันคือเสียงของภูตผี หรือเสียงของพระเจ้า